ครับ
ครับผมอ่ะไม่ครับห่างหายจากการ
ครับ
เป็นนักแสดงไปช่วงหนึ่ง
ครับผม ก็จริงๆก็ประมาณปีหนึ่งใช่ครับผม
เออ ไปทำอะไรเป็นนักร้อง
จริงๆก็ต้องบอกว่าอ่าก่อนหน้านี้มีซีรีส์เรื่องหนึ่งคือ My Stand In เนาะก็จบไปประมาณแบบปลายปีที่แล้วอะไรเงี้ยครับผมแล้วก็มีหนัง
เออ
อ่าแต่ว่าตอนนี้ก็ออกโรงไปแล้วนะครับ ชื่อเรื่องว่า Don't Sleep ครับผม
เออ
ก็อาจบางคนอาจจะเคยเห็นผ่านตาตามข่าวอะไรมาบ้างแวบๆอะไรเงี้ยครับ
ครับ
แต่ว่าช่วงเนี้ยอ่าเน้นไปทางโฟกัสเรื่องการทำเพลงครับผม
อืมอืม
แต่ว่างานแสดงก็ไม่ได้ทิ้งแต่ว่าเราก็แค่แบบอาจจะรับน้อยลงอะไรเงี้ยครับเพราะว่ามันไม่มีเวลาทำเพลงไอ้ยไม่เออมันจะมีเวลาทำเพลงน้อยลงอะไรเงี้ยครับผม
เออเออ เพลงไปทำอยู่กับเพื่อนกับอะไรอย่างนี้
ใช่ครับผมก็ตอนนี้อ่าทำเพลงเป็นวงครับผมชื่อวงว่า Saint After Six ครับจริงๆเป็นเป็นวงร็อกแหละครับถ้าเกิดว่าถ้าเกิดว่าเป็นเป็นวงไทยอาจเราอาจจะแบบคุ้นเคยกันแนวแบบอ่า
เออ
retro Sweet Mullet อะไรเงี้ยมันจะมีวากนิดนึงหนักขึ้นนิดนึงอะไรประมาณนี้ครับผมก็ตอนนี้อยู่ที่ค่าย
เออ เออเออ
Wom Music Record ครับ
part ไหนสนุกกว่ากัน
เอาจริงๆอะผมผมรู้สึกว่ามันสนุกทั้งคู่นะแต่เอาจริงๆถ้าเกิดว่าที่เราชอบที่สุดอะคงเป็นเป็น part ของการทำเพลงเพราะว่าผมเป็นคนที่ เอ่ออยากเป็นนักดนตรีอยากอยากทำวงดนตรีมานานแล้วตั้งแต่เด็กๆก็ชอบเพลงร็อกอะไรประมาณนี้ครับแต่แค่จับพลัดจับผลูมาเป็นนักแสดง
เออ แสดงก่อน
ใช่ตอนนี้ก็เลยเราเราเริ่มรู้สึกว่าเอ้ยเราอายุสามสิบแล้วขอทำสิ่งที่เรารู้สึกว่ามันเป็นใจรัก
เออ
แล้วเราก็ยังไม่เคยทำสักทีประมาณครับ
แล้วพอพอเข้าไปทำในเรื่องเพลงเต็มตัวแล้วแบบเนี้ยมัน มันผลตอบรับ มันมันของเรามันดีไหมในมุมของเรา
จริงๆผลตอบรับก็มีทั้งดีและไม่ดีนะครับเอาเรื่องที่ดีก่อนแล้วกันเรื่องที่ดีเนี่ยผลตอบรับก็คืออ่าคนที่เขาฟังเพลงร็อกเขาค่อนข้างชอบ
เออ
เพลงเพราะว่าเพลงที่เราทำมาเราเราทำอย่างตั้งใจจริงๆแล้วก็เรารู้สึกว่าเราพยายามหาสิ่งใหม่ๆที่อ่าแบบเพลงเพลงเพลงในประเทศไทยอาจจะยังไม่เคยทำ
เออ เออ
อ่าก็ถ้าเกิดว่าใครอยากรู้ว่ามันใหม่ยังไงมันแปลกยังไงลองไปฟังกันได้นะครับชื่อเพลงว่าเงานะครับของ Saint After Six ครับผม search ในที่ไหนก็เจอครับผมแล้วก็อ่ามาที่เรื่องของ
ไม่ดี
ด้านไม่ดีบ้างจริงๆมันก็เรียกว่าด้านไม่ดีไม่ได้แต่ว่าคือด้วยความที่เรามีภาพลักษณ์ของนักแสดงมาตลอดนะเนาะก่อนหน้านี้เราตัดผมสั้นเอ่อ
เออ
แต่งตัวเรียบๆหรืออะไรก็ตามเนี้ยพอเราเริ่มมาแบบแต่งตัวจัดขึ้นไว้ผมยาวขึ้นเป็นสไตล์ที่เราชอบมากขึ้น แล้วก็เราออกแบบตัวแบบสไตล์ของเราเองครับคนมันก็จะค่อนข้างช็อกเพราะว่าบางทีเขาเขาเขาติดภาพลักษณ์ว่าเราจะต้องเป็นแบบเป็นนักแสดง ที่แบบเออตัดผมอะไรเงี้ยแบบมีมีทรงของความเป็นนักแสดงหน่อยแต่ตอนนี้ก็จะมีความดูเป็นแบบเป็นศิลปินมากขึ้นอะไรประมาณนี้ไปสักมานู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยครับ
ตามที่ต่างๆตามงานตามอะไรแบบนี้
จริงๆก็มีออกไปไปเล่นบ้างครับผมคือช่วงแรกๆที่วงปล่อยเพลงก็ออกไปเล่นอยู่ประมาณแบบ สามสี่ ที่เป็นเป็นงานเป็นแบบเป็นงานโชว์อะไรเงี้ยครับผมใช่มีงานอีเวนต์บ้างมี
เออ
festival บ้างแต่ว่าพอมาลองเล่นดูแล้วอ่ะเรารู้สึกว่าสิ่งหนึ่งที่เราขาดก็คือเพลงอะยังไม่พอ
เออ
คือเพลงมันพอที่จะเล่นแบบถ้าสมมุติสามสิบนาทีอะพอไหวแต่พอแบบขึ้นไปแบบ สเกลสี่สิบนาทีหนึ่งชั่วโมงอ่ะเรามีเพลงไม่พอ
เออ
เราเลยขอพักการการออกทัวร์ก่อน
การขึ้นโชว์เออ
ใช่ขึ้นขึ้นมาเป็นเขาเรียกว่าทำเพลงให้ครบอัลบั้ม
เออ
แล้วก็ปล่อยทีเดียวแล้วก็ออกงานรัวๆทีเดียวครับผม
เอาได้มาตอนนี้ก็คือกำลังซุ่มทำกันอยู่หลายๆเพลง
ใช่ครับผมซุ่มทำกันอยู่ครับตอนนี้ก็เสร็จอยู่ประมาณแบบสี่ห้าเพลงแล้วแต่ว่ารอก่อนว่าจะปล่อยเพลงไหนก่อนหลังครับผม มีแน่นอนครับช้าๆซึ้งๆแต่งเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมก็
หมายถึงว่าสำเร็จรูปหมดแล้วตอนนี้เหลือแค่อัดกัน
ใช่ครับผมจริงๆคือที่ตั้งแผนไว้อยากจะได้อัลบั้มเนี้ยสักประมาณสิบเพลงแต่ตอนนี้มันมีอยู่ห้าเพลงก็เหลืออีกห้าเพลงอะเนาะ
หรือว่า เออเออเออ
ก็ต้องปัดเรื่อยๆครับผมเขียนกันมือเป็นระวิงเลย
แล้วมันจะมันจะเสร็จแบบสำเร็จรูปเลยช่วงไหน
ถ้าเสร็จสำเร็จรูปเลยผมคิดว่าน่าจะเป็นต้นปีหน้าน่าจะทันอยู่
อ๋อ
ใช่ครับ
แล้วกับว่าปีต้นปีหน้าก็อาจจะได้ฟังเพลงของเมฆ
ใช่ครับผม
งานเราก็ยกอัลบั้ม
ใช่ครับผมเป็นอัลบั้มครับผมก็ได้ฟังกันเต็มอิ่มแน่นอนแล้วก็มีโชว์เรื่อยๆให้แฟนคลับได้ตามแน่นอนแล้วก็ที่สำคัญก็คืออาจจะมีเวลาว่างมารับงานแสดงเพิ่มก็เดี๋ยวก็ว่ากันประมาณนั้นครับ
แล้วช่วงที่ห่างหายไปพอพอไปทำเพลงเนี้ยหลายคนก็เลยแบบเอ้ยหลายๆคนบอกว่าเอ้ยไม่เห็นเมฆเลยนึกว่าจะแบบเอ้ยเหมือนเฟดตัวเองไปเป็นนักนักร้องไปเป็นเป็นนักนักดนตรีไปเลยอะไรอย่างนี้
จริงๆจริงๆผมคิดว่ามันเป็น
เฟดการแสดงไป
part มากกว่าเพราะว่าผมเคยได้ยินแบบบางคนที่เขาเป็นทั้งนักแสดงเป็นทั้งนักดนตรีอ่ะเขาก็จะแบบ
เข้าใจ
อ่าแสดงหนึ่งปีแล้วอีกปีหนึ่งอ่ะทำแต่เพลงอะไรเงี้ยครับก็มันแล้วแต่คนเนาะแต่สำหรับผมผมผมรับเสมอนะครับถ้าเกิดว่ามีงานไหนที่ติดแบบสนใจผมก็ติดต่อมาได้แต่จริงๆตอนนี้ผมอาจจะแบบก็จะทรงผมอยู่ประมาณเนี้ยคงอาจจะตัดผมมากไม่มากไม่ได้แล้วไม่อยากตัดผมช่วงนี้ยังไม่มีอารมณ์ก็ถ้าเกิดว่าเรียกใช้เรียกใช้ได้เสมอนะครับผมก็ยังพร้อมอยู่นะครับ
เออ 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 ไม่ได้ ไม่อยาก ดังนั้นอันนี้ก็จะเป็นงานงานซีรีส์งานแสดงที่อันใหม่ล่าสุดที่เราได้เห็นปีหน้า
ใช่ครับผมแล้วก็สำหรับอันนี้นะครับเราจะได้เห็นในปีหน้าก็คือเป็นเป็นซีรีส์ Girl Love แน่นอนว่ามันเป็นเรื่องแรกของผมที่เป็นเรื่อง Girl Love แล้วก็ แน่นอนว่าผมเล่นเป็นนางเอกไม่ใช่
เออ
<laughs> ไม่ได้เพราะว่าเป็นเป็น Girl Love มันเนาะมันก็ต้องเป็นนางเอกกับนางเอกเนาะส่วนผมเป็นเป็นผู้ชายผม
เออเออ
ผมก็คงไม่ได้เป็นนางเอกอยู่แล้วนะครับแต่ว่าเป็นตัวที่สำคัญมากในเรื่องแน่นอนก็อยากให้ทุกคนรอดูนะครับเพราะว่ามันก็เป็น
เออ
Girl Love เรื่องแรกของผม คนอื่นไม่ใช่ผู้หญิงเลยครับผมก็เป็นผู้ชายคนเดียวในเรื่อง
มันก็ มันมาทำมาอยู่ค่ายกับพุทธอะไรอย่างนี้เขาเราก็สนิทกันมาอยู่แล้ว
จริงๆก็ต้องเรียกว่าสนิทกันอยู่แล้วครับแต่ว่าเราไม่ได้มาเซ็นในฐานะนักแสดงกับเขาเขาเขาติดต่อมาบอกว่าเออเนี่ยแบบจริงๆก็คุยกันก่อนนะว่าแบบเฮ้ยแบบแน่ใจใช่ไหมว่าเอาผมไม่ได้เลือกมาเพราะเราสนิทกันนะอะไรเงี้ยเขาบอกว่าต้องเอาคนนี้เลยเพราะว่าตัวละครนี้มันเลวมาก
เออ เออเออ
เอ๊ะ แอบด่าวะเนี่ย
เพื่อนชมเพื่อนชม
ก็ก็โอเคนะก็รับนะ
เออเอ
เราก็มั่นใจในความที่ว่าเราสามารถเล่นตัวละครที่เลวได้แบบเลวบริสุทธิ์จริงๆ
เออ เออก็คือทำได้แหละเพื่อนบอกอะไรก็ได้
ทำได้ แน่นอนครับผมแน่นอนผมสามารถทำได้แน่นอน
เออ
บอกแล้วอ้าวมุกมุกมุกมาเร็วมาเร็วมาช่วยสัมหน่อยช่วยสัมหน่อย
คนเขาเล่นเป็นคนเลว เหมาะเลย เหมาะเลยค่ะไม่ใช่
<laughs>
อะไรนะถึงไหนแล้ว
ก็บอกว่าเนี่ยแบบเขาบอกว่าเขาเลือกพี่เลยเพราะว่าพี่เป็นแบบสามน่าจะเป็นคนเลวได้อ่า
เออ
อ่าเรื่องนี้เขา
เรารู้เรื่องนี้มาเรารู้เรื่องนี้เขามาเขาเขาเรียกกันมาใช้
เขาเขาเป็นการพูดขำๆกันอยู่แล้วค่ะว่าแบบว่าเฮ้ยถ้าแบบเป็นบทเนี้ยต้องเป็นพี่เมฆเลย
เออ เออเออ
ใช่
แล้วบทออกมาเป็นไง
ดีนี่มันเลวแน่นอน
หมดที่แล้ว
ตกลงดีหรือเลว
เลวเลวแบบเลวแบบออกมาแบบผลลัพธ์ต้องออกมาดีอ่าแต่
เออ
อ่า
บทมันเลวต้องบอกงี้ก่อนครับว่าเรื่องที่แล้วผมก็เล่นเป็นเป็นเป็นตัวร้าย
เออ
ค่ะ
อ่าชื่อเรื่อง My Stand In เป็น Boy Love เนาะเป็น ชื่อเล่นเป็นตรงก็ตอนนี้กำลัง on air อยู่ที่ญี่ปุ่นเนาะเขาตอนนี้คนญี่ปุ่นเริ่มแบบเริ่มเกลียดผมแล้วเออ
เออเออ
เวลาไปกินเนี่ยต้องต้องไปแอบเคลียร์ดูว่าแอบใส่วาซาบิมาเยอะหรือ
แอนตี้
เออ
เปล่าเออ ถ้าเป็นประเทศไทยนี่ก็จะเป็นทุเรียนใช่ไหม
เออเออ
โชคดีมันไม่ใช่หน้าทุเรียน
ได้ได้
เออเรารอดตัวไป
แต่ว่าพี่เมฆเล่นร้ายขึ้นนะคะหลังๆแล้วเขาก็เหมือนพี่เมฆก็ชอบด้วยไหมช่วงเนี้ย
เออ
ใช่ชอบมากครับเอาจริงๆมันเป็นความสุขมากๆก่อนหน้านี้เล่นเล่นเป็นพระเอกมันก็จะแบบอุ้ยจิ้นน้อยฟินมันไม่มีมันมันเฉยๆอ่ะนึกออกไหมแบบใครใคร
เออเออเก็บหมดเหรอ เอาไม่เก็บเออเออ
เบื่อแล้วไง
ใครใครก็จิ้นใครก็ฟิน
เล่นแต่เด็ก
เออ
แต่อันแบบจำได้เลยว่าตอนที่เล่นเล่น My Stand In ใช่เล่นบทร้ายครั้งแรกเราไถไถแฮชแท็กอะ
รายแรก เออ เออ
ในในแอปต่างๆมันจะแบบโอ้โหเกลียดมันมากมันโคตรเลวมันอย่างนั้นมันอย่างนี้
เออ เออเออ
ชอบ
ถูกใจ
เรารู้สึกว่าเราประสบความสำเร็จ
เออเออ
เขาเป็นเขาเป็นแบบนี้เขาแปลกอะค่ะ
เออเออเออ
แปลกไหมคะ อะไรนะคะ
แล้ว
เออหนูก็ต้องยอมรับว่าเขาเล่นได้เร็วจริงๆ
เอ๊ะ
ใช่ผมก็คิดว่ามัน
เอาแล้วมาอยู่ค่ายเพื่อนมันหมายถึงว่ามาทำงานค่ายเพื่อนเรามีโอกาสได้เล่นด้วยกันนะ
อ๋อเพื่อนเขาเหมือนกันอ๋อไม่ได้เจออยู่คนละเรื่องค่ะ
เออ ไม่ใช่แล้วมันจะมีโอกาสนะเรื่องที่สี่ของเขาบอกเขาไปเลย
ในอนาคตเงี้ยเหรอ
เราสองคนทำเป็นตัวเชิญเรื่อง
เราก็ฝากเนื้อฝากตัวไว้เลย
ก็ฝากนะว่า
ถ้าเอฟ อาร์ ที มีอะไรก็นึกถึงได้
เออ
เอาจริงๆก็ต้องไม่ใช่แค่
เออ
เอฟ อาร์ ที ครับถ้ามีผู้จัดคนไหนเห็นข่าวนะครับ
ใช่ค่ะ นึกถึง
เออ
แล้วก็เห็นพวกเราสองคนเลยสองคนนี้ไม่เคยเล่นด้วยกันมานานแล้วนะก็เรียกใช้ได้นะครับเมฆมุกเมฆมุกนะครับผมพี่ถาพี่ถาฟังอยู่หรือเปล่าครับ
เรียกใช้ได้ค่ะ ค่ะ
ผมยังอยากเล่น จี เอ็ม เอ็ม ที วี อยู่นะครับ
ไม่แล้วแฟนแล้ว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 แฟนคลับของมุกนะเขาว่าจิ้นกับเมฆด้วย
เออ
ไม่ได้
จำได้ไหม
เออมันมีมัน
อันนั้น
เออ
มีคน
อาจจะเป็น
มีช่วงมีช่วงเออ
เข้าใจผิด
อาจจะเป็น
ใช่ค่ะ
ความนานมาแล้วใช
เออเออเออ่ <laughs>
เพลงล็อกนะ
อ๋อจริงๆก็อยากชวนแต่ว่าพี่ถาครับ
เออ
ขอขอ
มาเล่นหนังก่อน
ได
เออต้องขอพี่ถาก่อนนะครับเออแต่ว่า
้ ใช่ค่ะ
ต้องบอกงี้ครับว่า
คือมุกกับพี่เมฆอ่ะน่าจะเป็นคนที่ร้องเพลงกันคนละทางด้วย
ใช่
คือคนละสไตล์คือเราก็สามารถ
เออ
support พี่ได้แต่เราฟังไม่ถนัดจริงๆอะไรอย่าง
เออ
ใช
เงี้ยเขาจะล็อกไงคะ
่ น้องเป็นคนที่ support พี่เสมอครับไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามยกเว้น เรื่องเรื่องหาคู่
ทำไมครับพี่โตขัดขวางเหรอ
ก็เรื่องของเขาให้เขาหาเอง
ก็จะบอกว่าแบบเออเนี่ยช่วยหาให้หน่อยอะไรเงี้ยผมก็จะบอกว่าไม่หาให้ทำไมไม่ต้องห่วงพี่ชายก็ได้นะไม่ห่วงเพื่อน
อ๋อ เออ เออ
ห่วงเพื่อนไม่ได้ห่วงพี่เออเพื่อนหนูมีแต่ดีๆทั้งนั้นเลย
เอ้า ก็แปลว่าอะไรพี่ก็ดีไง
อ๋อเหรออ๋อเหรอเออก็ดูแล้วคือเพื่อนมุกก็เป็นแก๊งเดิมตั้งแต่ตอนเด็กๆจนโตแล้วพี่เมย์ก็รู้จักกันหมดแล้วมุกไม่ได้มีคนแนะนำให้ใหม่หรอก
เออ เออ ไม่มีเพื่อนใหม่ๆเลย
หาเอง
ใช่
หาเอง
ต่อเองเลย
หาเอง
เศร้ามากครับ
โอเค
อ๋อไหนๆก็ไหน
ครับผม
ฝากตรงนี้เหรอ
ๆฝากตรงนี้เลยนะครับผมอ่าซีรีส์เราฝากไปแล้วเนาะอ่า
เออโอเค
ผมโสดมาแบบ ผมสามสิบแล้วทุกคนผมผมแบบ
อะไร
ผมโสดนะผมก็แบบบางทีก็มีแอบแอบเหงาเหมือนกัน
What
เออเออ
นะก็ ยังรับสมัครอยู่นะครับผมก็ติดต่อมาได้นะครับดีอง ดี เอ็ม ก็ยังเปิดอยู่เสมอนะครับผม
แต่ก็พึ่งพาน้องไม่ได้แล้วด้วย
เออ พาไม่ได้
ไม่เป็นไรครับผมส่งเรซูเม่มาได้เลยครับผม
เออ
เกลียดมาก
โอเคขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ